วิธีติดตั้งยางกั้นล้อ ใช้สว่านเบอร์ สิบสอง เจาะยางกั้นล้อและพื้น ให้เป็นรูเพื่อมาร์กจุด เจาะพื้นให้เป็นรูลึกพอที่จะใส่น็อตได้ เป่าฝุ่นออก นำพุกฝังในรูที่เจาะไว้ ใช้ดอกสว่าน เอส เจ็ด เพื่อระเบิดพุก นำแหวนมาใส่น็อต ใช้เบอร์ สิบเจ็ด ไขน็อตยึดกับตัวพุก แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ